สวัสดีทักทายทุกๆคน พบกับช่องยายยายทำกินแบบบ้านๆเนาะ วันนี้ยายยายจะมาทำสามชั้นทอดน้ำปลานะทุกคน อันนี้สามชั้นยายยายก็ หั่นไว้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีน้ำปลา น้ำปลาอย่างเดียวเนาะ ทำแบบที่ว่าไม่ต้องผสมน้ำปลาไปในหมูสามชั้นก่อนเนาะ เราทำแบบใหม่ทุกๆคนมาลองทำกันเลย แล้วก็จะมีน้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่าหน่อยนึง ขั้นตอน นี่ไม่ต้องหมักหมูในน้ำปลาก่อนเนาะ เราเอาหมูใส่ลงไปในกระทะเลยทุกคน เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปให้ท่วมหมูนะทุกคน เห็นไหม พอน้ำท่วมหมูเสร็จปุ๊บ เราก็รอ รอให้น้ำมันแห้ง ให้น้ำมันแห้ง ทำให้หมูมันสุกอ่ะทุกคนเนาะ อันนี้มันก็จะใช้เวลาหน่อยเนาะ น่าจะประมาณสิบกว่านาทีได้เนาะ กว่าน้ำมันจะแห้งลงไปเนาะ เราก็จะคอยคนมันเรื่อยๆเนาะ อันนี้เราไม่ต้องแบบ ปกติแล้วที่เขาทำกันมันจะต้องหมักหมู หมักน้ำปลาใส่ในหมูเนาะ แล้วก็ใช้น้ำมันทอด อันนี้คือไม่ต้องไง เดี๋ยวเราจะทำแบบใหม่ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาหน่อยเนาะ อันนี้ก็รอให้น้ำมันแห้งก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม น้ำมันก็เริ่มงวดลงละ หมูมันก็เริ่มสุกแล้วเนาะทุกคน แต่มันยังมีน้ำอยู่นิดหน่อยเนาะ เราก็จะทำให้มันแห้ง ให้น้ำมันแห้งมากกว่านี้เนาะ จนไม่เหลือน้ำติดกระทะเลยอะทุกคน เราก็จะทำไปอีกหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงน้ำปลากัน น้ำปลาก็ยายๆจะใช้น้ำปลาอย่างเดียวเนาะ แต่บางคนเขาทำเขาจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยเนาะ แต่ยายๆไม่กินน้ำตาลไง ยายๆก็จะใช้แต่น้ำปลาอย่างเดียว ก็จะให้น้ำมันแห้งไปสนิทก่อน ถึงจะเติมน้ำปลาเนาะ ตอนนี้หมูมันก็สุกแล้วแหละ แต่ว่าเรารอให้น้ำมันแห้งก่อน อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำ น้ำแห้งแล้ว เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวยายๆก็จะเติมน้ำปลาลงไปเลยเนาะ ปรุงน้ำปลาเลย น้ำปลาอย่างเดียวนะ นี่ใส่น้ำปลาไปเลยเนาะ ใส่ตาม ที่เราชอบเค็มมากแล้วก็ใส่ ชอบมากแล้วก็ใส่มาก แล้วยายๆก็ใส่แค่นี้ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินทุกคน <laughs> เอาพอประมาณเนาะ กินเค็มมากก็ไม่ดีใช่ไหม เราก็จะค่อยๆผัดไปจนกระทั่งหมูของเราเหลืองเนาะ เราชอบเหลืองแค่ไหนเราก็ ผัดไปแค่นั้น ก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเหลือง หอมกลิ่นน้ำปลามากเลยทุกคน เนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เดี๋ยวมันก็จะรีดน้ำมันออกมานะ น้ำมันก็จะเยอะมากเลยทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ หอมมาก ถ้าใช้กระทะเทฟลอนมันก็จะดีเนาะ หมูมันก็จะไม่ติดกระทะเนาะ ก็พยายามคนไว้เนาะ ถ้าไม่คนหมูมันจะกระเด็นนะทุกคน คนไว้เรื่อยๆ ก็เริ่มเหลืองละ เรารอจนกว่าหมูเราจะเหลือง ให้มันรีดน้ำมันออกมาเยอะๆ เนี่ยก็คนไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ มันก็เริ่มเหลืองแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าเราจะเอาเหลืองแค่ไหน นี่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะทุกคน เห็นไหม น่ากินมากเลย แต่ยายๆขอเหลืองอีกหน่อยนึงนะ <laughs> ขออีกนิดนึง ให้มันเหลืองกว่านี้อีกหน่อยนึง ยายๆชอบกินแบบเหลืองๆอ่ะ เนี่ย อีกหน่อยนึงเนาะ หน่อยนึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน ตอนนี้มันก็เหลืองแล้วแหละ แต่ยายๆขออีกนิดนึง ให้มันเหลืองกว่านี้อีกหน่อยนึง เพราะยายๆชอบกินแบบ เวลาของทอดก็ชอบกินแบบกรอบๆ มันจะน่ากินไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อีกหน่อยนึง เนี่ยทุกคน ตอนนี้มันก็เหลืองน่าจะได้ที่แล้วเนาะ แต่อีกนิดนึง <laughs> อีกหน่อยนึงเนาะ อีกนิดนึง มันแล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใครชอบ ใครชอบเหลืองมาก เหลืองน้อยอะไรประมาณนี้เนาะ มันแล้วแต่ละคน ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมทุกคน ของยายๆก็ชอบอีกแบบนึง ของคนอื่นก็อาจจะชอบอีกแบบนึงเนาะ มันแล้วแต่ แล้วแต่ละคน ความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ชอบใครชอบมันเนาะ <laughs> เนี่ยเห็นไหม แต่อันนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะเนาะ เนี่ย โอ้ย น่ากินจังเลยทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะทุกคนเนาะ ไปจัดใส่จานกันนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกๆคน เห็นไหม เนี่ย น่ากินมากเลย <laughs> เห็นไหม น่ากิน น่ากินทุกคน ไป เราไปกินกัน สามชั้นทอดน้ำปลา ในแบบใหญ่ๆ ทำกินแบบบ้านๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายๆด้วยนะ บ๊ายบาย